ถ่ายเห็นถาดด้วยนะที่ระลึก กดสักสามที หก
เหมือนว่าย้อนเหมือน ร้องเพลงเมื่อคืน
นั่งเขียนโน้ตกันตีสามตีสี่นี่เขียนโน้ตให้เกสกลับ นั่นน่ะน้องน้องบุภาสายชน
เอ้า
ต่ออยู่ตั้งแต่รวมพร
เออนี้
นอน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 กับลูกเพชรทุกคืน
เติมน้ำมันอยู่เลยตอนนั้นเรื่อง
นั่งเขียนโน้ตกันน้องเกส
เอาไม่มีซาวไม่มีอะไร นะ
แม่แม่แม่ได้ยิน
ข้างบนยังข้างบน ข้างบนห้ามเผานะ อ่าอ่า
นะอยู่มันงั้นกลับมาคืนแล้วเนี่ยรอเก็บกระดูกกัน เพื่อนเจ้าภาพ บอกเก็บเช้าอ่ะแล้วบอก
นี่ก็ลื้อทั้งคืนเช้าก็ดี อาจารย์ก็ลื้อทั้งคืนเลย
ลื้อกันทั้งคืน
โอ้ยโอ้ย
เก็บโกรธแล้วยกมือ เดี๋ยวเขาจะอาอาอา ดับไฟธาตุใช่ไหม
ใช่ใช่
ดับไฟธาตุแล้วก็ คนก็ เอาไปลง
ก็มีผ้าขาวใช่ไหม
มีผ้าขาว
โจนะโจพุทธรัตน์นั่นนะ โจพุทธรัตน์
ไม่รู้เมื่อกี้ออกจากหน้าอำเภอหน้าอำเภอก็ก็มีร้านสองคัน
เออจิรวัตร ถ่ายรูปให้หน่อย
เข่าเพกเลยเนี่ย
ที่ผมนุ่งสมัยโบราณไม่เป็นไร
รักกันมากไม่เป็นไร
เนี่ยตอนหลังทำอะไรเนี่ย สมัยก่อนเป็น แล้ว ลูกใหม่ก็ทำใหม่แล้วนี่ตลิ่ง
อ่าไม่บังคุณเหรอ
บังแล้ว อยู่เขาอยู่นี่นะ อ่าคุณธรรมะ ออกมาหนองกระขะอะไรปนัดไอ้พานทองเลย
จะไป มันมีตลาดซ้ายนะแต่ถ้าฝั่งจริงๆเขาอยู่ฝั่งนี้หนองตำลึง
นะ เออ
อ่าก็ทำตอนนี้ก็มีดาราการไฟฟ้าก็
ที่รุ่น
ก็ทำ
ดาราน้อยการไฟฟ้าน้องเจลีระมงดาราน้อยที่ผมอยู่อ่ะ
ดาราน้อยมัน
เนี่ยผมรู้จักหมดแล้วแล้วฝั่งนี้บ้าผมก็ตหลังพยันก็ไอ้นี่มา
เออดาราน้อยมัน
ก็สองแขนเนี่ยขาย ขายโอเลี้ยงกาแฟ ที่จริงเจ๊กโอเจ๊กโอเจ๊กโอพ่อพนมนพรนะ
อืม
แล้วคนไปเรียกโอโอพนมนพรนะไม่ใช่ ผมไปหน้าประตูไอไอโออยู่เปล่าไอโออยู่เปล่าอ้วนี่แหละโอตายหาแล้วเตียเขาชื่อโอ
แต่ พี่ชาตรีก็อยู่ซอยที่บ้านมีไกลเคียงยุค
เขาอาศัยบ้านนักมวยวิสันไกลเกียงยุทธอยู่ ชาตรีศรีชน
เขา
ผมว่า รับจ้างนึ่งปลาทูอยู่วัดสัมปทานได้เงินเดือนร้อยห้าสิบผมนะไอ้ชาตรีน้ำแข็งแช่ปลาตลาดทรัพย์สิน ประกวดร้องเพลงแล้วผมได้ที่หนึ่งชลบุรีนะ ปีสองพันห้าร้อยหกรายการที่ต่างวงทำนก บริษัท รัตนพิบูลจำกัดเขามีโรงเก็บกลางด่านใช่ไหมมีลำโพงตู้อยู่ตามตลาดผมประกวดกันปีผมชนะชาตรีแต่ผมไม่ดังผมมาดังทางตลก ไอ้ชาตรีก็เป็นนักร้องดังชาตรีที่ชนได้ที่สอง เออ
มาที่หนึ่งก็น้ำอ้อยพุ่มสุขใช่ไหม
เออ น้ำอ้อยไม่ดัง
แล้วก็ ที่หนึ่งรุ่นนั้นของ
ผมมารับจ้างหนึ่งประตูนะวัดธรรมถะพอตีห้าก็ไม่ขายลงบาหาไปส่งตลาดทรัพย์สินเนี่ย
ก็ สมปองสมปองมารับแลกันที่หนึ่งใช่ไหมแทนแดนดำเมืองที่สอง
เออ
นะ ตอนหลัง มา
ผมแหล่ชาตรีเขาร้องคำลนผมร้องพรพิลม
ยงกิจยา
ผมแหล่วังแม่ลูกอ่อนไงลอง
ด้นด้นนะ
ฮะ
ด้น
ด้นผมด้นมาผมมาขายของอยู่หน้าวัดแล้วผมก็เขียนเขียนแล้วผมให้นักดนตรี นี่ จาก โลกใบนี้ไม่มีแน่นอนไม่กลับย้อนมาแล้วสายันโลกหนอโลกหมุนเวียนเปลี่ยนผันสิ่งที่แน่นั้นคือเชิงตะกอนแล้วผมก็แหล่เลยว่าลาแล้วลาลับไม่กลับแน่สงสารแท้นักร้องเก่าเฝ้าพร่ำสอน ก่อนจากลาร้องไห้ใจอาวรณ์สะอื้นอ้อนห่วงลูกที่ผูกพันเห็นไหมเฝ้าสั่งเสียเมียรักขอฝากลูกพ่อบุญปลูกห่วงแท้คนอยู่หลังน้ำตาหลั่งไหลล่วงห่วงลูกจังนักร้องดังสายันว่าสัญญา ว่าลาแล้วลาทีลาพี่น้องลาเพื่อนพ้องทุกคนเฝ้าบ่นหา วันที่สิบเอ็ดไม่คลาดเคลื่อนเดือนกันยาแฟนเพลงหลั่งน้ำตาให้สายัน ว่าลาแล้วลาทีลาพี่น้อง ให้สายันนักร้องเอ๋ยนักร้องเก่าเป้าคนเดิม แฟนเพลง เติมเพิ่มใจให้แล้วหนาจัดคอนเสิร์ต สุขสันต์ วันอำลา แฟนเพลงชาวสุพรรณมารอรับกลับบ้านเดิมเมื่อคืนผมร้องเมื่อคืนเนี่ย แต่มามามาเล่าอย่างนี้มันมันมันจะอึดอัดต้องแลเลย
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่นานก็จะต้องฟังเวอร์ชันผม
เลอผมเองก็ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
คิดถึงสายัน ประเสริฐทรัพย์ ไม่ใช่ประเสริฐเพชรสงครามเป็นคนแต่ง
เห็นก็จับมือไอ้สองคนเนี่ยน้ำตา
อ๋อมันคนละเล่มคนละเล่มกัน
ร้องไห้ก็เลยไปทำคอยค้ำคูณ
อ่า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 เก็บไว้ครับครับครับ
อย่าให้สูญสายันเลยสัญญาอีตอนนั้นน่ะตอนปิ่มไปวัดนั่งธรรมกายผมก็แต่งแต่งกลอนแต่งกลอนว่าแต่งไปร้องไห้ไป เพราะรู้รู้ว่ามันมันมันไม่กลับแล้วแต่เขาน้ำตาผังหน่วยร้องไห้จับลูกสองคนเนี่ย แม่ภาพที่ผมอวยพรและสายัน อย่างเงี้ยไอ้เกตจำได้ไหมเกตถ่ายถ่ายแล้วบอกว่าย่าย่าดูดูอยู่ รับพรสายันเขาจะ ทึ่งในผม ทีแรกผมมาอยู่ เขา หนอเขาจะว่าอย่างเงี้ย พนมมือเนี่ยสายันนะไหว้สวยจะตายไป แหมไม่ใช่ไม่ใช่ว่า อะไร ผมเกลียดจังเลยตลกที่ไปล้อเล่นอ่ะร้องเพลง ไปดูผมบอกเปิดดูปีสองแปดดูดิเขาสวยไหม
เขาเขา เขาทำให้ขำ
แล้วเขาพูดอะสอยอพูดนะคนเงียบหมดให้เป็นแสนเป็นล้าน เงียบ บ่อยครั้งครับท่านสายันสัญญานำพาชาวคณะ คนจะมาล้นหลามอยู่ต้นไม้อยู่หอระฆังที่ไหนไม่รู้นะ ถึงแฟนเพลงจะมาไม่มากสักเท่าไหร่นักเขาจะพูดติดแบบเนี้ยมาไม่มากสักเท่าไหร่นักแต่ ก็ยังดีท่านรักสายันรักน้อยๆให้นานๆเลยเนี่ย ผมผมอยู่ข้างเขาตลอดเวลารับ พวงมาลัยจะปลดกี่ครั้งดอกไม้อะไรต่ออะไรแล้วสอยอนี่จำไว้นะให้แบงค์ห้าร้อยพุหุ้มอยู่สักสิบใบยี่สิบใบเขาไม่เอานะ คนเกลียดผมจังเลยตอนนั้นผมไปรับดอกไม้แล้วผมมาได้ตรงนี้อันนี้ส่งได้ตรงนี้พอปล่อยมือไปแล้วไม่เอา
เอานักร้องส่วนใหญ่ผมร้องผมก็ไม่เอา
เออเนี่ยเขาไม่เอาสยไม่เอาแล้วเพลงเก่าไม่มีร้องกลับ
ถ้าเราร้อง
มาเจอไอ้ปิ๋มเนี่ยแม่เนี่ย บอกผมผมบอกว่าสยควรจะมีคู่ชีวิตนะจะได้มีทายาทสืบสกุลมรดกได้เยอะแยะเนี่ยจะไปไหน เดี๋ยวแม่บุญช่วยตายไปลูกทุกคนแบ่งหมดเนี่ยสยเอาตังค์ออกไป ใช้หมด เพราะลูก ลูกอาจารย์ ก็เลย มาเอาแล้ว บอกกันหนูไปดูข้างหลังอ่ะเหมือนเหมือนนันทิดาเหมือนไอ้ตู่จังเลยวันที่ ฉวางที่จะเอาเงินสร้างศาลาแม่บ้านน่ะ สมนึกปราโมทเนี่ยผมเข้าไปถึงสมนึกปราโมทมาบอกเพชรวันนี้ไม่มีการขายเก้าอี้เฮ้ยไม่ขายเก้าอี้มึงจะได้ตังค์คุ้มเลยดนตรีสายันหาแสนหนึ่งเขาบอกเก็บยี่สิบบาทดูถึงเวทีเอาละมึงเอ้ย น่าดูแล้วนครศรีธรรมราชอ่ะผมไปไงสมนึกปราโมทมาบอกผมผมผมเนี่ยคนไฮปาขายเก้าอี้ ไปถึงก็ยี่สิบบาทดูถึงเลยครับ คนมาเป็นล้าน คนเนี่ยเก็บเป็นล้านล้านกว่านะผ้าที่คุมเนี่ยต้องถอดออกเลยคนเต็มไปหมดเลยแล้วก็เอาไอ้ถังสองร้อยลิตรวาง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 แล้วก็ไม้พาดเดี๋ยวนางงามสิบสี่จังหวัดภาคใต้จะเดินร้องคู่นกเขาคูรักกสายันนัญญารับพวงมาลัยเพื่อหารายได้สร้างศาลาการประเรียนไอ้ไม่ใช่ศาลาศาลาแม่บ้านฉวางนี่คือผมผมไม่พูดอยู่ ร้องไม่ได้อ่าอ่ายังไม่ร้อง พอบอกสอยบอก สอย เนี่ยคู่ เรียนเรียนรามนะไม่ใช่กระจอกนะอ่านักเพลงคนจนความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่มีเมียเรียนรามผมก็ว่างี้สอยเหรอ แล้วก็เป็นคนชลบุรีด้วยอย่าไปอีเดียดว่าเขาเป็นคนใต้นะเดี๋ยวจะว่าคนใต้แล้วไปอีเดียดเขา ไม่รักคนใต้คนใต้ใจดำส่วนมากจะว่างั้นบ้านเรานะสยก็บอกว่าเหรอแล้วเป็นคนไหนชลบุรี แล้วหลานกำนันเปาะด้วย ผมก็บอกงี้ว่าหลานกำนันเปาะถ้าเกิดแต่งงานกันญาติฝ่ายผู้หญิงเป็นกำนันเปาะญาติฝ่ายชายก็แฝงปิยะอังคินันเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่มาเจอกันแล้วมันจะไง สายันออกไปหลังเวทีเลยร้องฉันรักเธอเท่า ฟ้า นี่เรื่องจริงหลวงพี่ พอร้องเพลงนี้บอกผมเฮ้เอาแล้วโว้ยมีเมียแล้วเว้ยเพราะว่าสายันมีเมียไม่ได้ พอบอกจะมั่มจะมั่นกับลูกยายเดือน โรงหนังเฉลิมศิลป์สะพานควายน่ะรอบบ่ายจะเต็มพอรอบค่ำนั่นเก้าอี้เสริมนั่นเปรี้ยพอบอกมั่นนะสี่แถว กลางวันสี่แถวกลางคืนเต็มธรรมดาสายันก็ไม่เอา เอาจริงๆจะมีเมียจะไม่รู้กี่คนพอพอ หึงแฟนเพลงสายันก็ไม่เอาแล้วแฟนเพลงที่มาหาสายันถามว่าถักหมอนถักเสื้อทำพวงมาลัยประดิษฐ์ประดอยมาอย่างดีเลยหวังอะไรในตัวพี่เป่าโอ้ยรักมันลูกรักมันหลานรักมันน้องพอบอกจะแต่งงานไม่มาดูเลย อันนี้เรื่องจริง ผมบอกเนี่ยเนี่ยจะจะทำเนี่ยพอสายันรักเธอเท่าฟ้าผมเตรียมการแล้วรอลงมาเล่นตลกคาเฟ่แล้ว ไม่ต้องแล้วปิดแล้ว จริงๆแล้วทำไอ้ทำเพลงชุดนั้นน่ะเขาทำเพลงด้วยโปรโมทเมียไปด้วยมีเด็กอ้อๆตอนนั้นไม่เมียไม่เมียแล้วนะตอนนั้นน่ะปิ๋มก็ทิ้งทิ้งกว้างๆเราพูดง่ายว่ามาหาลูกก็มาหาไปไอ้เมียก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวอะไรต่อยอโปรโมทไถนาดีกว่าไถคนอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะบอกนั่นน่ะพอโปรโมทเพลงแล้วก็มีเด็กเดินตามด้วยคนก็ เจ็ดไพวันลูกเพชรชินกรไกรลาศแต่งงานแห่กันขบวนยาวเจ็ดแปดกิโลเรียบร้อย ไม่งั้นสุรพลจะมาร้องเพลงทำไมแน่เสียยิงกว่าแน่น้องด่าเมียเอาแฟนเพลงกลับมาชายมึงสิงเมียพี่มีชู้ลูกทุ่งสี่สมัยกลับมาไวยพจน์อยากจะไปไปที่เชิญไปทะเลาะกับเมียเอาคนกลับมาอ๋อนี่เรื่องจริงสายันสัญญาเรียบร้อยเลยแล้วขายเทปไม่ได้ ผมถึงบอกว่านี่ไงความเป็นจริงแล้วก็แต่งงานกันจริงๆแต่งงานนี่สายันเคืองแค้นมากเลยอาทิตย์กำลังเอกเอาไปออกช่องเจ็ดวันทบผมไปด้วย ต่อยอถามว่าอาจารย์ไอเอกสรพงษ์เนี่ยได้ค่าตัวเท่าไหร่ บอกสองแสนห้าปิยะล่ะก็สองแสนแสนกว่าเราเนี่ยครูบ้านนอกดังเลยเนี่ยผมเล่นหนังผมจะเล่นเรื่องละล้าน จะตบหน้าพวกเรานี่เจ็บใจเอาเอาสรพงษ์ชาตรีไปนั่งโต๊ะสูตรสายันมานั่งเก้าอี้พับรอเรียกชื่อร้องเพลง ค้านมากวันนั้นแล้วพอสุดแล้วไงแต่งงานแล้วเอาสรพงษ์กับปิยะเอามาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ให้รู้ซะมั่งว่าความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ แต่งงานมาลง โรงแรมดุสิตธานีห้องนภาลัย เช่าห้องละสี่แสนแล้วอ่ะ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสายันเจ็บแค้นมากเลย แต่งงานเลยเล่นหนังเรื่องละล้าน มีไม่ได้เรื่องละล้านเรื่องเดียวเสน่ห์นักร้อง พันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์ เอารถตอกมาหลอกกันอีท่าไหนอะไรไม่รู้น่ะสยบอกสยได้อะไรสองแสนห้านอกนั้นเรื่องละล้านหมด สุวิทย์ชุติพงศ์จะทำสายันร้องเพลงผมบอกพี่ช้าไปเอาตรงสือสัญญามเลยแล้วก็เอาเป้าเล่นหนังเฮ้ยมันมาเล่นทีวีมันยังไม่ออกเลยออกไปออกแล้วช่องเจ็ด สุวิทย์ก็เฮ้ยมันเล่นเลยเล่นเรื่องละล้านนะเขาเอาพี่สุวิทย์ไปเอาสัญญามาวันนี้บอกทำไม่ทันแล้วรถเหลือสิบนาทีรถออกแล้วผมเป็นคนบอกเวลารถออกของสายันทุกทุกวันที่จะไปเล่นที่ไหนอ่ะ ผมบอกพรุ่งนี้มาเลยแต่เช้านะพรุ่งนี้รถจะออกสิบเอ็ดโมงนะพี่จะมาสิบโมงเอาหนังสือสัญญามาด้วยตอนนั้นมีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่แล้วกำลังซื้อมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยมาสุวิทย์ก็พี่บ้าเปล่าพี่ไม่บ้า ถ้าพี่บ้าผมก็บ้าสิพอจดสัญญาเล่นหนังเรื่องละล้านนักร้องนักเลงนะ เรื่องเดียวจดสัญญาเรื่องละล้านพอสายันจดสัญญาเสร็จเล่นหนังสายหนังโคทางโคราชมาซื้อสิบสองล้านพี่สุวิทย์ชุติพงศ์ไม่ต้องออกตังค์เลยสักสลึงเดียวเลยสายหนังก็ตังค์ให้สิบสองล้าน รวยเลยแล้วก็เลยเล่นเลยเล่นไปนักร้องนักเลงเนี่ยจะเสร็จก่อนออกก่อนโดนโดนนักเลงดีบังคับต้องให้ออกทีหลังเสน่ห์นักร้อง จะยิงกันตายที่โรงโรงหนังขอนแก่น ไปกันเต็มหมดเลยพอถึงโรงแรมเฮ้ยมือปืนอะไรมาก็เต็มหมดเลย บอก นักร้องนักเลงไม่ออกพี่สุวิทย์หน้าแล้วสองนิ้วเพชรจะทำไงพี่ให้ฉายไปก่อนสามเดือนคนเขาจะจ้องดูนักร้องนักเลงเสน่ห์นักร้องน้ำเน่าเราก็บอกงี้ นี่เรื่องจริงเลยเสร็จเรียบร้อยมาสุวิทย์ก็เอ้า พอเสร็จเรียบร้อยก็ ฉายนักร้องนักเลงไปเดือนกว่าๆก็ นักร้องนักเลงออก นักร้องเลงแน่นตึงเลยพอแน่นตึงพี่สุวิทย์แก้เผ็ดเลยถามว่าเผ็ดไงเพชรนักร้องปืนโหด นักร้องปืนโหดผมเล่นตลกอ่ะโฆษณาหนังอ่ะที่ถือปืนใหญ่ๆอ่ะเสร็จเรียบร้อยมานักร้องปืนโหดไงไหมไปเอาป๋าไปปิยะอังคินันเลยตอนนั้นเป็นสสด้วยมาเป็นพ่อนันทิดาเป็นดารากิติมศักดิ์แก้เผ็ดพอพวกนี้มามือปืนหดหมดเลย นี่คือวงการวงการหนังและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวสายันสัญญาแต่สายันสัญญาก็คือเป็นนักแสดงแต่ว่าคนที่สร้างทำเนี่ยแข่งแย่งชิงดีกัน โอ้โหบอกโกลาหลพอนักร้องปืนโหดออกมาก็ทีหลังมาก็ลูกทุ่งมเนจรแพ้แตก ความรักวิทยาผมแหละผมไม่ได้อยู่แล้วผมลงจากสอยอไปเล่นไอ้จุ๋มจิ๋มมาเรียกให้เล่นตลกคาเฟ่ผมบอกเฮ้ยกูอยู่สายันเนี่ยคืนเจ็ดร้อยเนี่ยถือว่าหกร้อยเจ็ดร้อยพี่อาเลินเขาได้เจ็ดร้อยผมได้ห้าร้อยบอกว่าเล่นคาเฟ่ถ้าได้สักหกเจ็ดร้อยก็พออยู่แล้วได้ ผมมาเล่นตลกน่ารักมาอยู่ตะบัดช่อพี่จอน ขจรปลื้มจิตเขาไปเป็นตลกคนแรกเลยอยู่วงสายันไปรอรับผมสามวันที่ที่สำนักงานสายันเพชรลงเหอะเปล่าแต่งงานเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็จริงพอแต่งงานก็แฟนเพลงไม่ ไม่ดูอ่ะ ก็อย่างที่ที่เล่าเนี่ยคือรายละเอียดแล้วแฟนเพลงมีอย่างงี้นะสมมติว่าแม่ทำพวงมาลัยมาพันหนึ่ง สอยอร้องอ่ะคนยังไม่คล้องอ่ะนี่นี่ผมเปิดใจอ่ะผมผมอยู่กับแฟนเพลงแล้วอยู่กับสอยอรู้พอแม่คล้องพวงมาลัยพันหนึ่งปั้งไปสวยเลยประเดี๋ยวเดียวจะมีพวงมาลัยไอ้พลาสติกอ่ะ คุณก็จะมาคล้องสายันกันพวงมาลัยสวยเอาพวงมาลัยพลาสติกบอกลูกน้องไปทับเลยทับเลยทับเลยนี่เป็นงี้จริงเอาแม่แม่สังเกตแม่ดู พอทับเสร็จปั๊บแล้วเอาพวงมาลัยคาบปึ้งแจ๋วแต่นี้อย่างคนนี้ก็เอาพวงมาลัยหลอกไปก่อนพวงหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ทับเลยทับเลยทับเลยเขาไปไปคล้องทีหลังแม่พวงมาลัยก็สวยเขานั่งยิ้มนี่คือแฟนเพลงแล้วเสร็จเรียบร้อยไปยายคนนี้คล้องคนแรกก็เอามาหมายทับคนนี้พวงใหญ่ไปเริ่มเลยพลึบ นี่ไง มันเป็นอย่างนี้นี่ไม่มีใครรู้ ผมผมผมอยู่บอกอ๋อตะใจแหม สาวโรงงานทอกระเบื้องเลยหัวเราะ เนี่ยมาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็คล้องกันแล้วก็เต็ม